สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมานับเลขภาษาจีนกันครับ หนึ่ง 一一 หนึ่ง 二 สอง 三 สาม 四 สี่ 五 ห้า 六 หก 七 เจ็ด 八 แปด 九 เก้า 十 10 十 อะไรนะ 十一 十二 十三 14 15 16 十六 แล้วก็ 17 18 19 20 21 24 二 十三 二十四 二十五 二十六 二十七 二十八 二十九 三十 พอแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และสวัสดีครับ บ๊ายบาย อยู่กับผมคนไทย แปลเป็นคนจีน